ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัน ดึกดื่นนะครับ มีใครยังไม่นอนบ้างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นดู back test วันจันทร์ของเรานะครับนะ ก็ผมทำเป็น รวม capture ตัว นี่ช็อตเด็ดประจำวันไว้ด้วยนะครับนะ แล้วก็อ๋อเดี๋ยวผมลืมว่าอันนี้จะเป็น week สุดท้ายนะครับนะ ทำไมนี่ นะเป็น สัปดาห์ที่ 4 นะครับ มี ตอนนี้เราก็อยู่กันในวันจันทร์นะครับนะนี้ time frame day นะ ถ้าเราไม่มอง แท่งนี้นะครับ เรามองภาพใหญ่ราคามันก็ เหมือนจะสวิงลงนะครับนะครับ ในภาพใหญ่มันเป็นเนี่ยมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ราคา respect gap นี้แล้วก็ลงมานะครับเนาะ แล้วก็ในวันพฤหัสนะครับนะในวันพุธเนาะตอนที่มี ประชุมเฟดใช่ไหมครับนะ ราคาได้ขึ้นมา respect ไส้นี้แล้วก็ลงราคาลง เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันก็เป็นภาพที่ชี้ว่าจะลงมานะซึ่งเรามี draw on liquidity อยู่ตรงนี้ equal low นะครับนะแล้วก็ equal low ตรงนี้นะครับ นะว่าลากไปก่อน นะจะใช้ กรอบนี้ไปตลอดสัปดาห์นะครับนะก็ลากไว้เลยนะ จริงๆเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ตลอดสัปดาห์บางทีก็ลืมนะ บางทีเราไปดูใน time frame ย่อยเราก็ลืมกรอบของเราไป นะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะเพราะยังไงก็ ตรงนี้นะครับเป็น time frame day นะเดี๋ยวเรามาย้อนของวันนี้ว่ามันลงใช่ไหมครับก็คือมันขึ้นแต่ว่ามันจบแค่นี้มันไม่ได้ break ขึ้นไปนะครับนะไม่ได้มี gap กับอะไรทั้งสิ้นนะก็นี้ก็ยังค่อนข้างจะ เป็น sideway นะ ก็คือเป็นกลางๆแต่ว่าเราเห็นว่า draw liquidity ข้างล่างนะครับ M15 นะครับนะตั้งแต่เช้าเราเห็นอะไรไหมนะครับนะ เอา H1 ก่อนนะครับนะ ใน H1 เนี่ยอันนี้คือวันพุธนะครับนะที่เกิด ตัวเฟดนะครับนะลงมาใช่ไหมครับวันพฤหัสก็ลงต่อนะครับนะเอา sell side liquidity ตรงนี้แล้วนะครับนะ เราจะแต่ว่ามันไม่ลงมาปิด gap นี้นะครับนะมันมี gap นี้อยู่นะเดี๋ยวผมวาดก่อน อันนี้เป็นใน time frame H1 นะครับนะมี gap นี้นะครับนะ โอเค gap นี้นะครับ มันอยากจะลงมาปิดไหมอันนี้มันลงมาแย่ๆนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็มี draw on liquidity อีกแล้วนะครับนะตรงนี้ก็ เป็น draw on liquidity พอวันศุกร์มันย้อนขึ้นมานะครับนะแต่การย้อนขึ้นมาเนี่ยนะครับเห็นว่ามันไม่ได้ย้อนขึ้นมา ไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงตรงนี้นะครับนะมี gap ใน time frame H1 ตรงนี้อันหนึ่งนะครับนะ โอเคนะ อันตรงนี้นะครับเป็นจังหวะที่ขึ้นมานะครับนะแล้วก็ หา liquidity ข้างบนนี้ก็คือ swing high นี้นะครับนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ displacement ลงมี gap นะครับนะก็เข้าเงื่อนไขของเรานะครับนะว่ามันจะลงนะครับ นะเข้าเงื่อนไข order block ของเราแหละนะครับนะ มันเข้ามาปิด gap นี้พอดีเป๊ะเลยนี่ตอนตี 5ตอนเช้านะครับนะมีใครตื่นแล้วบ้าง นะ โอเคนี่นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ราคาก็ลงนะแต่ลงมี gap ไหมก็มี gap อีกนิดนึงนะครับนะมี gap ตรงนี้นะครับ H1 นะครับ โอเคนะ gap H1 ตรงนี้นะครับนะ ก็ ราคาย้อนขึ้นมานะเข้ามาใน gap ก็ลงต่อนะครับนะตอนนี้ก็8โมงเช้านะขยันจริงๆนะครับนะแล้วก็ลงมาปิด gap นี้นะครับนะ ปิด gap นี้นะครับแล้วก็ ราคาจะลง ก็คือเราเห็นภาพว่ามันจะรอมาข้างล่างแต่มันยังไม่ลงสักทีเดียวมันยังยึกยักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ตลาดลอนดอนนะครับนะเรายัง bias ลงใช่ไหมครับเราอยู่แค่ตรงนี้ยังมี gap เหลืออยู่นะครับนะ ที่สังเกตก็คือว่าจังหวะที่ขาขึ้นเนี่ยนะครับนะ ขึ้นก็คือจากลงแล้วมันก็เป็นเราดูว่าเป็น retracement เพราะว่าใน H1 เนี่ยเราไม่เห็นมันทำ draw liquidity นะครับนะคือมันไม่ได้มี liquidity run ชัดเจนนะครับนะมันไม่ได้มี eco อะไรถ้าเรา มองจังหวะตั้งแต่ตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะครับนะ ราคามันไม่ได้แบบลงมาปุ๊บแล้วก็ displacement ขึ้นแล้วเกิด gap เพื่อจะ clear sell side liquidity ตรงนี้เลย แต่มันค่อยๆย้อนย้อนมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองมาอีกอย่างใช่ไหมครับในวันศุกร์ นะโอเคนะก็ตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราเห็นราคามันลงมาแล้วนะครับทีนี้ตลาดลอนดอนเราจะทำยังไงนะในเมื่อมันมาทรงนี้นะครับนะ M15 นะครับนะเราก็เห็นแล้วว่าราคามันขึ้นมานะครับนะ แล้วก็ลงนะครับนะ ลงแล้วก็มาถึงตรงนี้ equal low นะครับนะ equal low ตรงนี้นะครับนะ ก็ ว่าไป equal low นี่ก็เป็นอะไรเป็น sell side liquidity นะครับนะ ครับ sell side liquidity ตรงนี้นะครับนะเห็นว่าใน M15 ตรงนี้มันมี การกระทำที่เราพึงอยากได้ไหมก็คือการ วิ่งขึ้นไป run liquidity แล้วก็ displacement ลงมานะก็คือถ้าเราจะมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็น Displacement ลงนะมันยังไม่ชนะตรงนี้ใช่ไหมครับใน M15 เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับนะตรงนี้เราก็ได้แต่รอไปใน time frame M15 นะครับนะเพราะอย่าลืมว่ามันลงมาเนี้ยมันยังมีลักษณะตรงนี้ที่เป็น equal high มันยังรออยู่ซึ่งถือว่าไม่ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับนะ นี่นะครับ ตัวนี้ ในความเห็นผมนะว่าตรงนี้ equal high ตรงนี้ทำให้ตรงนี้ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับนะมันอาจจะขึ้นมารันตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเห็นว่ามัน displacement ชัดเจนนะครับนะซึ่งตรงนี้ไม่เกิดมาเกิดตรงไหนครับนี่ตรงนี้นะครับตอน2ทุ่มนะครับนะเห็นไหมครับว่าราคามันทำ equal ก็คือ consolidate ตรงนี้นะครับ displacement ขึ้นนะครับนะแล้วก็ displacement ลงนะครับนะ โอเค ตรงนี้นะครับเป็น gap เป็น balance price range หรือเป็น ก็เป็น gap อะไรนะครับเป็นเออใช่ผมว่าจะเปลี่ยนสีขอบของอันนี้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเส้นก่อนต่อไปผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนี้ดีกว่านะจะได้ ไม่ตรงกับ ตัวไส้นะครับนะดูไหมดูตัดกันนะ ก็ยังตัดกันอยู่ดีนะ เอาเป็นขอบเป็นสีม่วงเนี่ย สีม่วงนี่น่าจะไม่เหมือนสีชมพูอะหวานแหววมันก็เหมือนแดงนะเขียวก็เหมือนเหลือง ก็ไม่ชัดส้มส้มแล้วกันนะครับนะโอเคดูตัดกันดีนะครับนะตรงนี้ก็เป็น inversion fair value gap นะครับนะตรงนี้นะในความเห็นผมนะ โอเค FVG inversion fair value gap นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะ respect ดีนะครับนะแต่ว่ามันก็ยังมีการแบบมีทำเป็นไส้ไว้นิดนึงนะครับนะถ้าเรามาปิดไส้ตรงนี้ได้ก็โอเคนะ โอเคนะอันนี้ ราคาเรา expect ว่าขึ้นไหมมันก็ขึ้นนะครับนะมันก็ขึ้นแต่มา ขึ้นมา ไม่ถึงตรงนี้นะครับแล้วมันก็ displacement ลงชัดเจนนะผมก็จะไม่พูดถึงในราคาที่มันไหลขึ้นมานะครับ มันอาจจะมีเทคนิคอื่นเข้าเล็กๆ ตรงนี้นะครับนะแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่า เราคิดยังไงนะครับนะ โอเค ทีนี้ เราหาเป้าคือตรงนี้มีเป้าง่ายคือ sell side liquidity ตรงนี้นะครับนะ มาแน่นะครับเนาะแล้วก็เป้าไกลของเราก็ยัง ตัว time frame day ใช่ไหมครับนะแล้วทำ ใน time frame ใหญ่นะครับนะตรงนี้นะครับนะอันนี้คือเนื้อใช่ไหมครับ equal high equal low ตรงนี้นะครับเนี่ย เนื้อนี้นะครับนะ โอเคเราไม่รู้ว่าตรงครึ่งหนึ่งของระหว่าง เนื้อนี้กับไส้ที่ปลายสุดกับเนื้อสุดนี้นะครับนะนี่นะครับครึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลยเป็น rejection block หรือเปล่ามันจะ respect ตรงนี้เราขึ้นไปหรือเปล่า ไม่รู้นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป้าที่ ครึ่งไส้เนี่ยเป็นที่ที่เราเซฟสุด นะครับนะคือเราไม่ควรจะไปไกลกว่านี้ละอันนี้คือสุดท้ายละนะครับนะแต่ว่าถ้าเอาเป้าง่ายๆก็ตรงนี้นะยิ่งมีไส้ยาวเราเอาเนื้อก็ยิ่งปลอดภัยเนาะในความคิดผมนะ แต่ถ้าใครอยากเรื่องความสุดๆนะครับนะมาหาแกปนี้นะก็อาจจะได้อยู่นะเพราะว่า ดูแล้ว มัน ทิ้งดิ่งเหลือเกินนะครับนะอันนี้ใน H1 นะครับนะงั้นกลับมาใน M15 ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะมีเนื้อกับไส้ใช่ไหมครับเราก็เอาไส้นะครับ เราก็เอาเนื้อใช่ไหมเนื้อใน H1 นะครับนะ แต่มันมีเนื้อใน M15 ใช่ไหม เราเอาเนื้อใน H1 ก็ เราให้ นี่นะครับแค่นี้ก็อู้รวยละนะครับนะ แล้วก็ stop loss ก็ต้องเหลือตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เป้าที่1คือตรงนี้นะ1ต่อ 0.6 แล้วก็ เป้าที่2นะครับนะนี่เป้าไกลเลยนะครับ ผมก็ เขียนไอเดียสักนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวผมให้เขียนแล้วกันเอาครับ เอาว่าตรงนี้ ผมค่อยเขียนไปก็ได้นะครับนะ price reject นี่ อันนี้เป็น H1 นะครับนะ reject ของ PG นะครับนะ not break สวยใช่ไหม not low of B order block โอเค ก็คือตรงนี้นะครับ ก็เลยว่า no action from ไม่ให้ from London นะตรงนี้นะครับนะ แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น low ที่ นะ มองว่า low นี้นะครับนะ low นี้ นะครับนะนี่ อันนี้ก็ M15 order block นี่นะครับนะ โอเคก็มี fair value gap ตรงนี้ แล้ว inversion fair value gap ตรงนี้ก็จะเป็น balance price range ไปในตัวนะครับนะก็พอมันมีเป็น balance price range เนี่ยทำให้เราเชื่อมั่นนะครับนะ โอเค ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 45 นะครับนะ โอเค pattern from Y ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกเราเขียนยังไงเนี่ย pattern the pattern นี่เราต้อง the pattern ก็หมายตรงนี้นะครับนะนี่เห็นไหมครับ มี fair value gap มีนี่ครบเลยนะครับนะ แล้วก็ displacement ลงไปนะครับนะ แล้วก็ เข้าตรงนี้นะครับ ออกตรงนู้นเนาะ โอเคนะ เราผมก็จะแคปจอไปก่อนนะครับ ไปตรงนี้ นี่นะครับ ขยายให้เต็มจอสักหน่อยนะครับ โอเคนะแล้วก็ใส่ อะไร XAU USD week วันจันทร์ที่เท่าไหร่ ที่15 M15 นะครับนะ โอเค ร้อยนะครับนะ อันนี้ไปดูใน M5 นะครับ นะ M5 เราอาจจะยังไม่เห็นตรงนี้ชัด นะครับนะแต่ราคายังอุตส่าห์ขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้แล้วก็ทิ้งลงตรงนี้ นะครับนะก็ ตรงราคาทิ้งลงตรงนี้ราคาก็ไม่ได้กลับมาให้เรานะครับนะเห็นไหมครับพอมันทิ้งลงนี้มันไม่กลับมา ให้เราตรงนี้ก็อาจต้องกัดฟันสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าจังหวะนี้นะคนเข้าจังหวะนี้ก็ต้องกัดฟันเหมือนกันที่ราคามันย้อนขึ้นมาจนถึงข้างบนนี้เลยนะครับนะฉะนั้นก็เป็นวันที่ตลาดค่อนข้างจะมีการวัดใจขั้นสูงนะครับพอมันลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรอตอนที่ราคา retest กลับมาตรงนี้ก็อาจจะอดไปนะแต่ก็ไม่แน่ครับมันอาจจะมากลับมาในวันพรุ่งนี้ก็ได้ นะหรือมันจะมาหาแถวๆนี้เอา นะครับเนาะใน M5 ก็มี อะไรตรงนี้ก็จะเป็นอีก setup หนึ่งนะครับนะตรงนี้ครับ consolidate นะครับ up ก็ลงตรงนี้เกิด gap นะครับนะ ผมจะ mark ตัว gap M5 ไว้นะครับ นี่นะครับ M5 FVG มันไม่มานะครับนะ โอเคมันปล่อยเอาไว้นะครับ นะเป็น gap ที่แบบ break away ไปเลยนะครับนะส่วนตรงนี้ใน M5 เราเห็นไหมอาจจะไม่เห็นนะครับนะเห็นใน M15 นะ ก็ว่ากันไปนะครับนะถ้าตรงนี้ให้กัดฟันนะครับนะก็ต้อง stop loss ข้างบนถ้าเรามีไอเดียมาจาก M15 นะตรงนี้ก็ถือว่าไม่สวยมากผมก็จะไม่แคปเอาไว้แล้วกันนะทีนี้ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตอนที่ลอนดอนเนี่ย ราคามันลงนะครับนะ ลงแล้วเรามี draw ตรง equal low ตรงนี้นะครับนะราคาก็ลงมาถึงเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นว่าตรงนี้มันเป็นกลับตัวนะครับนะเนี่ยกลับตัวตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็ sell ตามตรงนี้โดยที่ไม่รอราคาย้อนขึ้นมานะครับนะก็ได้นี้นะ แต่ว่าผมได้ว่าแล้วเราจะเสียดายไหมใช่ไหมครับนะพอราคามันกลับมาอีกทีนึงมันแหกนะครับมันเกือบแหกนะครับนะ วัดใจกันนิดนึงแล้วมันก็ลงนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้า เราดูในนี้มันถามว่า มันมีการ ทำฟอร์มเป็น order block ไหมก็ ไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้ามามันก็จะลุ้นหน่อยนะแต่ว่า ตรงนี้มันได้นะ คือวิธีคิดเนี่ยนะครับนะว่าเรา miss อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็บอกผมไปดูช่อง เนื้อมานะบอกว่าเวลาย่างสเต็กเนี่ยเราต้องรอครับ เราต้องรอพอย่างสุกแล้วเนี่ยต้องมาพักเนื้ออีก5นาทีถึง10นาทีให้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อเนี่ยมันกระจายกลับเข้ามาทั่วชิ้นเนื้อนะ ถ้าเกิดว่าเราไปกินก่อนเนี่ยนะครับนะ มันก็อาจจะไม่ได้อร่อยเต็มที่มันกินได้ไหมมันกินได้ครับนะเพราะฉะนั้นในการเทรดก็เหมือนกันตรงเนี้ยเรา sell ได้ไหมได้ได้กำไรไหมได้นะแต่มัน มั่นใจไหมผมเป็นผมไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้มาแบบอย่างเงี้ยถ้ามาแบบ set up มาอย่างงี้ มั่นใจนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเราไปตุ้มๆต่อมๆเราจะโดดออกกลางทางนะครับเห็นแค่นี้เราก็ลงแล้วนะครับนะ เราจะไป stop loss ไกลตรงไหน stop loss ตรงนี้ดีไหมกันหน้าไม้มันย้อนมาเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะ เรียกว่าไม่ได้กำไรเต็มที่นะครับนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจทำไปลุ้นไปอย่างนั้นนะครับนะ ก็หรือว่าเราเรียกว่าเป็นไฟไปกิน fine dining ก็ได้ครับกินโอมากาเสะ fine Dining ปลาดิบๆกินได้ไหมได้นะครับนะแต่ว่าเขาต้องรอเชฟปั้นมารอให้เขาจัดจานมาสวยๆแบบนี้นะครับนะแล้วเราค่อยกินนะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีคิดนะครับมันถูกหมดแหละนะครับใครอยากจะกินอะไรแบบไหนนะกินผัดกะเพรา ก็ได้นะครับนะแต่กิน fine dining กินโอมากาเสะกินสเต็กชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยมันก็ต้องรอนะครับนะรอให้เกิดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ารอให้เกิดอย่างเงี้ยโดยที่เรามีไอเดียจาก H1 นะครับนะมันมีequal low ตรงนี้มันทำฟอร์มลงมาตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วแล้วนะครับนะ แล้วก็ ตัวM15 มัน form pattern นี้แล้วนะครับนะแล้วพอเราก็รอเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ออกตรงนี้ได้ RR 3.44 ต่อ 1นะครับนะ โอเคนะถึงแม้ว่าใน M5 มันอาจจะมองยากหน่อยก็ตามนะมาดูใน M1 ส่งท้ายกันนะครับนะ มีอะไรให้เราเข้าไหมตอนที่จังหวะนี้นะ นี่นะครับตรงจังหวะนี้มันย้อนนะมันย้อนแหละนะครับนะ ย้อนแล้วกลับมาเอาอะไรกลับมา ติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมว่า gap ของ M5 เนี่ย มันก็ต้องมีแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา draw ตามรูปเนาะใช่ไหมครับ แล้วก็ดูตรงนี้ นะครับ ราคาทำฟอร์มอย่างนี้นะครับนะขึ้นมาครับแล้วก็ใน M5 เนี่ยนะครับนะมันลงมาเกิด gap ใช่ไหมครับ นะ ขึ้นมาตรงนี้แท่งที่สร้าง gap นะครับนะแล้วมันก็ลงนะครับนะโอเคนะอย่างนี้นะครับทีนี้ตรง ชุดนี้นะครับนะ ถ้าเราดูตรงนี้มัน consolidate นะครับนะแล้วก็ displacement แล้วก็ manipulate ขึ้น displacement ลงมี gap ใช่ไหมครับราคา drop มาย้อนขึ้นมาหา ตรงนี้นะครับนะก็ จะว่ามันอะไรอ่ะมันกลับมาทดสอบตรง M1 order block นี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลากให้ดูนะครับนะ โอเค ตรงนี้นะครับนะ M1 ดีนะ ตรงนี้มันมาถึงไหมไม่ถึงนะครับนะแต่มันลงนะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าวัดใจที่มันจะลงไปต่อนะครับนะ ก็จะเข้า sell ก็ได้นะครับนะหรือว่าถ้าเรามองว่าตั้งแต่ชุดนี้ตรงนี้มันก็ได้อยู่นะ ชุดนี้นะผมว่าลองไปดูใน M5 นะครับนะใน M5 ทีหนึ่งนะครับ M5 เนี่ยเราไม่เห็นอะไรอยู่แล้วเนาะ โอเคนะ ใน M1 นี่มันซ่อนอยู่ในนี้นะครับนะ M3 ดูซิเป็นยังไง M3 นี่นะครับนะจะฟอร์มเป็น order block สวยๆไหมมีเนื้อตรงนี้ ก็มันก็ไม่นะในความคิดผมนะ M2 นะแต่ชีวิตจริงเราคง ไม่ได้มาไล่ทุก M นะครับนะ ตรงนี้เหรอนะก็ใน M1 นะผมไม่ได้ mark M4 ไปเดี๋ยวลอง M4 M4 ทำไง เพิ่มไงนะ M4 โอเค อันนี้เอาเป็นสีตรงนี้ใช่ไหมครับ M4 สิชึบนี่ M4 ยิ่ง ไม่เห็นนะก็คือ เราก็ต้องทำใจว่าถ้าเราไม่ได้เข้าใน M15 นั้นนะครับนะใน M1 ก็อาจจะไม่ได้เข้าเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะ เราขยับลงนิดนึงนะครับ แกปนี้ ถ้าเราเอาแกปนี้มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ครับเรา เทรดพลาดไปก็โอเคนะครับนะ ไม่คือเรา miss trade ก็ได้0 บาทนะครับนะแต่ไม่เสียตังค์นะครับมาถ้ามันผิดมันแหกขึ้นมามันก็อาจจะ เสียหายหนักกว่านั้นนะครับนะโอเค นะก็อาจจะ ไม่เห็น pattern ใน M1 เหมือนกันนะครับนะก็เมมไว้แต่ M5 M15 อย่างนี้ละกันที่มันฟอร์มตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเราบอกว่า เราเห็น M15 อย่างนี้แล้วในแต่ละที่มัน displacement ลงเนี่ยเราขึ้นปุ๊บเรา sell ก็ได้ นะครับนะถ้าเราจะคิดแบบนั้นแต่ว่าอย่าลืมว่าเป้าเราต้องเอาตามของ M15 ใน time frame ใหญ่นะครับเนาะโอเคนะก็คลิปนี้ก็ ยาวไปไหมเนี่ยตอนแรกว่านึกว่าจะเร็วนะครับนะ โอเค นะ ก็จบเท่านี้นะครับนะก็ถ้าเกิดว่ายังไงเพื่อนๆนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ในคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับนะแล้วก็คนไหนที่อยากดูไว้ตัว สไลด์ผมเนี่ยนะผมแชร์เอาไว้ในกลุ่มนะครับ ICT Trade นะ ICT Thailand นะครับนะที่ผมไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งหรอกนะแต่ว่า ก็เป็นรวมกลุ่มคนที่ เรียน จากไมเคิลนะครับนะโอเคนะก็จบเท่านี้นะครับนะ